สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Pick a Card หัวข้อวันนี้ก็คือ Special Message นะคะ ตอนที่ 51 แล้วนั่นเองมาดูกันว่ามีข้อความพิเศษอะไรถึงคุณ ถ้าชอบตัวเลือกไหนนะคะ สะดุดตา กับตัวไหนเลือกได้เลย วับแรกได้เลยนะคะ ตัวเลือกที่ 1 จะเป็นตัว C ตัวเลือก ที่ 2 เป็นตัว K และตัวเลือกที่ 3 เป็นตัว Z นะคะ ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกองที่ 1 เลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกล่องที่ 1 นะคะ ตัว C นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Special Message ของคุณเนี่ยมีอะไรจะบอกนะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ คุณได้ไพ่การเดินทางนะคะ การเดินทางกำลังจะ เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ อาจจะเกิดการเดินทางบางอย่างขึ้น ใครที่รอ วีซ่านะคะ อยากเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเรียนหรือไปเที่ยวเนี่ย ดวงการเดินทางกำลังจะเปิดนะ มันเหมือนกับคุณจะได้ยิ้มแล้วพอเป็นโปรทำให้นึกถึงทะเลนะคะ หรืออาจจะมีโอกาสได้ไปพักผ่อนไปเที่ยวนะคะ หรือคุณสิ่งที่คุณวางแผนไว้ว่า เอ๊ะ ฉันจะลางานไปเที่ยวได้ไหม อาจจะเป็นแบบไปเกาะ ไปทะเล ไปต่างจังหวัด หรือแม้กระทั่งจะไปต่างประเทศเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีโอกาสให้ได้นะ เพราะมันเหมือนกับเนี่ยบอกว่าให้เตรียมตัวกับประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ อาจจะเหมือนถึงเวลาที่คุณจะได้เที่ยวได้หยุดได้พักผ่อนได้ enjoy นะคะ มีโอกาสจะได้เจอเพื่อนใหม่ด้วยนะ อาจจะเจอเพื่อนใหม่แบบกระทันหันแล้วรู้สึกแบบพากันไปเที่ยวเลยอะไรเงี้ยก็ได้นะ การเริ่มต้นนะคะ มีการเริ่มต้นด้วยอาจจะเป็นดวงคุณอาจจะเริ่มเปิดให้คุณได้ทำในสิ่งที่คุณอยากทำที่มันเป็นแนวอิสระ ชิลๆที่คุณชอบที่คุณต้องการด้วยนะคะ มีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ก็จริงๆการเริ่มต้นจะเป็นการเริ่มต้นอะไรก็ได้ เป็นการแบบที่เราสร้างขึ้นมา อาจจะแบบทำในสิ่งที่เราชอบงานอดิเรก งานประจำงานเสริมได้หมดเลยนะคะ แต่จะเป็นลักษณะที่ ใครที่ทำงานประจำเนี่ยอาจจะแบบออกมาทำอะไรเป็นของตัวเอง แล้วทำให้คุณมีเวลาได้เที่ยวด้วยได้เดินทางด้วยนะคะ ทำอะไรง่ายๆเนี่ย ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เหมือนข้อความของคุณก็คือแบบนะคะ จะเป็นลักษณะประมาณว่าให้หาอะไรง่ายๆทำไปก่อน ให้ชิลๆ ให้พักผ่อน ให้รีแลกซ์ ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องเครียด แล้วถ้าคุณเห็นเลขเบิ้ลบ่อยนะคะ เพราะในนี้ก็จะเป็นเลข 22 นะ เลขไม่ว่าจะเป็นเลข 2 เลข 3 เลข 4 นะคะ หรือแม้กระทั่งเลข 5 ก็คือให้คุณเชื่อว่าทุกอย่างเนี่ย เดี๋ยวมันจะดีเอง แต่คุณต้องใช้ชีวิตให้มันดีก่อน เหมือนคุณต้องใช้ชีวิตกับแต่ละวันให้คุณมีความสุข ให้คุณ enjoy ให้คุณ relax ได้ก่อน แล้วสิ่งที่คุณต้องการปรารถนานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะ จะเป็นเรื่องแบบอยากมีวันหยุด อยากไปเที่ยว อยากมีอะไรเป็นของตัวเอง อยากทำอะไรเป็นของตัวเอง มีกิจการของตัวเองเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะออกมาให้ เดี๋ยวมันจะมีโอกาสให้คุณได้มา ได้ไปเจอนะคะ เดี๋ยวมาแน่นอน เพราะพูดคำว่ามาหลายรอบมาก ช่วงนี้ก็ต้องระวังสุขภาพนิดนึงนะ สำหรับใครที่เลือกกองที่1นะคะ คุณได้แบบการดูแลเรื่องการกินนะคะ แล้วก็ดูแลเรื่องสุขภาพด้วยนะ ถึงจะไม่ใช่การดูแลสุขภาพ แต่มีความรู้สึกว่าร่างกายของคุณเนี่ย อาจจะต้องการดูแลใส่ใจมากกว่านี้หน่อยนะคะ พยายาม ปกป้อง พยายามอย่าละเลยนะคะ ค่อยๆเทคแคร์ดูแลตัวเองให้เป็นพิเศษหน่อยนะ ช่วงนี้อาจจะป่วยได้ อาจจะไม่สบายได้นะคะ แล้วก็หรือคนอ่ะ คุณอาจจะเป็นอยู่แล้วก็ได้นะ คือแบบบางทีก็อาจจะเพราะเวลาดูเนี่ยมันจะเฉียดฉิวมาก แต่ว่าเรื่องการกินสำคัญมากนะคะ จะเลือกจะกินอะไรเนี่ย ต้องดูให้เป็นดีๆนะคะ อย่าเร่งรีบ อย่าขี้เกียจอะ คือถ้าทำอาหารได้ทำเองอาจจะดีมากเลยนะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะต้องระวังเรื่องการกินนิดนึงนะคะ อาจจะทำให้ท้องเสีย อาจจะทำให้แบบ เขาเรียกอะไร ถ้าคุณไม่เลือกกินเนี่ย คุณอาจจะเจอ การท้องเสีย อาหารเป็นพิษหรืออะไรอย่างนี้ได้นะ เพราะว่ามีเรื่องเกี่ยวกับการกินต้องระวังนิดนึงนะ อาจจะแบบจากเล็กๆน้อยๆที่คุณแบบโอ๊ยไม่เป็นไรหรอก บางคนบอกเอ้ยของหมดอายุไม่เป็นไรหรอก เพิ่งหมดอายุวันนี้กินได้อะไรเงี้ย คืออย่าปล่อยปละละเลย ตัวจังหวะดวงคุณกำลังจะตกอะไรเงี้ย จังหวะดวงคุณมันยังไม่ดีเนี่ย คือแล้วร่างกายคุณไม่รู้หรอกว่าร่างกายที่ผ่านมาตอนก่อนเนี่ยคุณอาจจะรับได้แต่ตอนนี้มันอาจจะไม่พร้อมแล้ว มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วอะค่ะ พอกินเข้าไปเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาได้ นะคะ แล้วทำให้คุณอาจจะต้องแบบเสียเงินค่าหมอรักษาต้องไปหาหมออาจจะต้องแอดมิดนอนโรงพยาบาลเลยนะ เพราะฉะนั้นต้องระวังนะ ไม่ว่าจะเป็นการกินสภาพอากาศหรืออะไรสักอย่างเนี่ยมันจะทำให้คุณน่ะไปแอดมิดที่โรงพยาบาลได้นะคะ หรือป่วยหนักเลยต้องไปขอยาหมอกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะมีเหตุให้คุณเข้าโรงพยาบาลจังเลย <laughs> นะ แต่ว่าต้องระวังนะคะ ต้องระวังเรื่องการกินเป็นหลักเลยนะ อย่า บางทีเราคิดว่า เอ้ย เจ้านี้ทำสะอาดนะคะ แต่ถ้าเราเห็นรู้สึก เอ้ย รอบนี้ดูเหมือนมันไม่ค่อยสะอาดเลยอะไรเงี้ย ก็อย่าไปทานนะคะ แล้วก็คุณได้ไพ่ Open Communication นะคะ ให้เปิดใจนะคะ ให้เปิดใจ ให้พูดเรื่องราวนะคะ เปิดใจให้กับตัวเรานะ ไม่ใช่ให้กับคนอื่น เปิดใจให้กับตัวเอง พูดในสิ่งที่เราอยากจะพูด พูดในสิ่งที่เราต้องการ แสดงความเป็นตัวเองออกมา พูดความต้องการของเรา เปิดใจพูดมาตรงๆเลยก็ได้ พูดในสิ่งที่เราต้องการ แสดงความเป็นตัวเองของออกมา ช่วงนี้จะดีมาก ค่อยๆเริ่ม ค่อยๆหาวิธีนะคะ ไม่ต้องซีเรียส เราได้ไพ่การเดินทางจบด้วยไพ่แบบ moving นะคะ ก็คือมีโอกาสที่เราจะได้แบบ โยกย้ายหรือเปล่า มีโอกาสที่จะโยกย้ายไปอยู่ประเทศอื่น ไปอยู่จังหวัดอื่น ไปอยู่สถานที่อื่น เขตอื่นก็ได้นะ ย้ายจากจุดนี้ไปจุดนั้นก็ได้นะคะ แต่ว่ามีร่วมการเดินทางนะคะ การโยกย้ายเข้ามาในชีวิตคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษ เพราะไพ่ขึ้นมา energy กองหนึ่งคือให้ดูแลตัวเองนะ ดูแลร่างกายนะ ให้เตรียมความพร้อมให้กับร่างกายนะ แล้วก็ต้องกล้าเป็นตัวของตัวเอง กล้าที่จะ คิดหรือทำในสิ่งที่เราต้องการ แล้วก็ค่อยๆใช้ชีวิตไป ไม่ต้องซีเรียสมาก ทำให้มันง่ายๆ ทำแบบอยู่กับปัจจุบัน ทำให้มันมีความสุข ทำให้ตัวเรามีความสุขอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีดวงการเดินทางเปิดให้กับคนที่อยากจะเดินทาง ใครอยากจะเดินทาง ใครอยากจะย้ายบ้านย้ายงานเนี่ย มันมีนะ มันมีโอกาสอยู่ ไม่ต้องซีเรียสเลย นะคะ แต่ว่าตอนนี้อยากจะให้คุณเนี่ย ค่อยๆใช้ชีวิตไปก่อนนะ อย่าเพิ่งไปซีเรียสอะไรมากนะคะ คุณได้คำว่า reclaim your power ก็คือให้ดึงความเป็นตัวของตัวเองออกมา จะคล้ายๆ ไพ่ communication นะคะ คุณจะตามหา life purpose คุณเจอ คุณจะตามหาตัวตนที่แท้จริง คุณเจอ คุณจะรู้ว่าคุณคู่ควรกับที่ไหน คุณจะรู้ว่าคุณจะต้องอยู่ที่ไหน คุณจะรู้ว่าคุณจะต้องทำอะไรนะคะ แต่ไม่ต้องรีบ ค่อยๆตามหา ค่อยๆหาตัวตนของตัวเองนะ เดี๋ยวคุณจะรู้อยู่แล้วแหละว่าคุณจะต้องไปที่ไหน คือถ้าใครที่แบบ ยังไม่เจอทางออกกับคำถามของคุณนะ ยังไม่เจอ answer ในตรงเนี้ย คือไพ่บอกเลยนะคะ ว่าเดี๋ยวคุณจะเจอแน่นอนนะ เดี๋ยวคุณจะเจอแน่นอน คุณจะรู้ว่าคุณจะต้องพอมันใกล้ๆอ่ะ ตอนนี้อาจจะยังไม่เจอ แต่พอใกล้ดวงคุณเปิดหรือใกล้การเดินทาง คุณจะรู้เลยว่าคุณจะต้องไปที่ไหน คุณจะรู้เลยว่าคุณจะต้องทำอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ให้ตามหาตัวเองให้เจอก่อนว่าเราต้องการอะไรนะคะ เนี่ยไพ่ก็ออกมา imagination นะคะ ในสิ่งที่คุณต้องการ จินตนาการในสิ่งที่คุณต้องการ ในสิ่งที่คุณเคยฝันเคยคิดไว้ ไม่ว่ามันจะดูเหมือนว่าเป็นไปได้ยาก ดูเหมือนว่า ไกลมากนะคะ ไกลเกินเอื้อม ไกลเกินความเป็นจริงเนี่ย ถ้าคุณเชื่อแล้วคุณเป็นแบบนั้น คุณจินตนาการอย่างนั้น คุณมีความเชื่อแล้วคุณไม่คิดอะไรมากนะ เหมือน The Fool ชิลๆ เหมือนไพ่นี้จะเหมือน The Fool เลย เหมือนกับชิลๆใช้ชีวิตของคุณไป แล้วก็มีความเชื่อ มีความแบบ ตั้ง mindset แบบนั้นนะ จินตนาการแบบนั้นว่าถ้าอะไรที่ฉันต้องการอะ ฉันจะต้องได้เจอแน่นอน เชื่อไว้แบบนั้นนะคะ แต่ไม่ไปยึดติดนะ แล้วเดี๋ยวมันถึงเวลามันก็จะได้ แล้วคุณได้ มันก็จะเกิดขึ้น มันจะมีโอกาสเข้ามาให้กับคุณนะคะ แล้วคุณได้ไพ่เหมือนกับให้เลือกว่าคุณอยากจะเป็นลักษณะ คุณอยากจะให้ตัวของคุณเนี่ยเป็นแบบไหน ไปอยู่จุดไหน มีชีวิตรูปแบบไหน ถ้านะคะ เหมือนคุณเลือกชีวิตตัวคุณได้นะ คุณเลือกตัวเองได้ คุณไม่จำเป็นต้อง ทำตามที่คนอื่นบอก หรือเป็นไปตามที่คนอื่นบอก หรือแบบจะต้องเป็นไปตามสังคม หรือเข้ากลุ่ม ไม่จำเป็นเลย คุณสามารถเป็นแกะดำได้นะคะ แล้วคุณก็ยังเจอเรื่องราวดีๆได้อีกเยอะ เพราะเหมือนว่าเส้นทางของคุณมันเปลี่ยนได้อยู่ แล้วมันเปลี่ยนไปในทางที่ดีได้ด้วยนะคะ คนอื่นอาจจะไม่ได้ไง แต่คุณอาจจะได้ คุณจะเป็นเหมือนผู้โชคดี <coughs> ในกลุ่มนั้นนะคะ ที่จะได้อยู่คนเดียวนะ แต่ไพ่คุณออกมา energy เหมือนให้เป็นตัวของตัวเอง กล้าที่จะแสดงออก กล้าที่จะพูดออกมาตรงๆ กล้าที่จะคิดในสิ่งที่คุณต้องการ กล้าที่จะเชื่อว่าความฝันที่คุณใฝ่ฝันไว้มันสามารถ เกิดขึ้นกับคุณได้นะคะ เหมือนกับ unlimit ในเรื่องของ อะไรก็เกิดขึ้นได้เนี่ย จะดีมากเลย กองหนึ่งก็จะประมาณนี้นะ ก็เป็นการอ่าน general โดยรวมนะคะ เป็น อะไรที่อาจจะยังไม่ตอบโจทย์กับทุกคนก็สามารถมาดูแบบส่วนตัวนะคะ ได้ที่ v.star99 จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า และเป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่าถามได้ทุกเรื่องเลยนะคะ บางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยกับใคร ก็ มาเปิดใจมาคุยมาดูกับที่นี่ได้ เพราะว่าเข้าใจนะคะ จะได้ช่วยแก้ไขหาทางออก แล้วก็ดึงดูดสิ่งดีๆให้กับคุณนั่นเอง เดี๋ยวเราไปต่อกองที่2เลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่2ตัว K ก็ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีไพ่ เหมือนกับ Special Message อะไรของคุณนะคะ ที่อยากจะบอกคุณได้ไพ่แบบไซเคิลเลยอ่ะ เหมือนกับชีวิตของคุณน่ะกำลังจะไปเจอ chapter ใหม่นะ แล้ว chapter ใหม่ของคุณเนี่ยรู้สึกว่าจะสงบกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ เหมือนคุณกำลังจะไปเจอกับความนิ่ง ความสงบจิต สงบใจ ความสุขก็ยังได้เลยนะ แต่ให้รู้ไว้เลยนะว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นที่มันผ่านมาที่มันไม่ดีที่มันแย่เนี่ยกำลังจะออกจากชีวิตคุณไปแล้ว แล้วสิ่งใหม่ๆ สิ่งที่ดี สิ่งที่คุณรอคอย อาจจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่คุณเคยขอในรูปแบบพรไว้เนี่ย กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ มันจะมีบางอย่างเข้ามาในชีวิตคุณแล้วมันจะเป็นเรื่องดีด้วยคุณได้ไพ่ของขวัญนะคะ บางคนอาจจะรอมานานมาก คุณอาจจะอายุเยอะมากรอเรื่องราวดีๆในชีวิตแล้วมันก็ไม่เกิดขึ้นสักที มันยังไม่มาสักทีนะคะ บางคนก็อาจจะรอจนแบบอายุเยอะมากเลยก็ได้นะ นะคะ แต่ยังไงก็ตามมันจะมีเรื่องของการ มันมีเรื่องราวดีๆอ่ะ มันมีโอกาสที่คุณจะได้แบบมีความรู้สึกเหมือนมีโอกาสได้งานใหม่ มีโอกาสได้เจอสิ่งใหม่ๆนะคะ ได้เจอแบบชีวิตความเป็นอยู่ใหม่ แล้วก็โปรโมชั่นก็ขึ้นมาด้วยนะ อาจจะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือย้ายไปอยู่สาขาใหม่ที่ใหม่ แล้วมันดีกว่าเดิม เหมือนคุณจะได้รับของขวัญจากจักรวาลนะเนี่ย เหมือนจักรวาลโชคชะตาคุณจะส่งของขวัญบางอย่างมาให้กับคุณนะคะ คุณได้คำว่า calling นะคะ calling ก็คืออาจจะต้องเชื่อเซนส์ตัวเองด้วยนะ เหมือนก็ต้องเชื่อเซนส์เรานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเซนส์เราเนี่ยจะนำทางให้เราไปเจอสิ่งดีๆ ไปเจอสิ่งที่ใช่ เหมือนความรู้สึกเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะส่งเซนส์ เหมือนจะส่งจิ๊กซอว์เล็กๆน้อยๆให้เราค่อยเก็บแล้วไปประกอบ พอประกอบเสร็จก็ไปแลกของขวัญอะไรเงี้ย แต่จะมีบางอย่าง พาคุณนะคะ เหมือนนำทางคุณพาคุณให้ไปเจอกับ สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณปรารถนา หรือว่าของ เรื่องราวดีๆ ของดีๆอ่ะ มันเหมือนทำให้แอนนึกถึงแบบความโชคดีเลยอ่ะ ยังไงไม่รู้นะ มันเป็นเรื่องของความลัคกี้ ความโชคดี ที่คุณจะได้รับ เหมือนคุณจะได้รับบางอย่างที่จะตอบโจทย์ แล้วก็จะช่วยเหลือคุณในปัจจุบันได้ดีมากๆเลยนะคะ คุณได้ไพ่ attract นะคะ not chasing นะคะ ก็คือเหมือนกฎแรงดึงดูด สิ่งที่คุณเคยคิด เคยขอ เคยปรารถนา มันเหมือนกับมีความรู้สึกเหมือนคุณเคยขอพรไว้ แล้วพรนั้นมันไม่เกิดเนี่ยก็ได้นะ แต่ว่าทำไมมันถึงไม่เกิด เพราะว่าตอนนั้นคุณยังอยู่ใน chapter ที่มันยังไม่ใช่ chapter ที่จะเป็น chapter ที่มีความสุข chapter ที่จะ relax chapter ที่คุณจะได้ไง แต่ตอนนี้ chapter เก่านั้นน่ะ chapter นั้นคือเป็น chapter ที่คุณจะต้องขอนะคะ แต่คุณจะไม่ได้ใน chapter นั้น นะ ยังไม่ได้ในช่วงชีวิตนั้นนะคะ แต่ตอนนี้ช่วงชีวิตนั้นหรือ chapter นั้นเนี่ยกำลังจะถูก ปิดลงแล้ว มันจบแล้ว คุณผ่านแล้ว แต่ก็จะต้องรอนิดนึงนะคะ แล้วพอคุณเข้า chapter ใหม่เนี่ย คุณถึงจะได้นะคะ เพราะ chapter นั้นนะคุณอาจจะยังไม่ มันยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณจะได้ บางคนไอก็เห็นถึงเรื่องแบบรางวัลลอตเตอรี่หรืออะไรพวกนี้นะ เหมือนกับเป็นของรางวัลลอตเตอรี่นะคะ เป็นของขวัญแจ็คพอตอะไรเงี้ย ก็ขึ้นให้ด้วยนะ ทำไมที่ผ่านมาไม่ได้ แต่ในวันข้างหน้าเนี่ย หรือรอบนี้อาจจะมีโอกาสที่จะได้แล้วนะ แล้วก็เหมือนกับคุณกำลังจะดึงดูดในสิ่งที่คุณต้องการเข้ามา แต่ส่วนมากถ้าเป็นแนวลักษณะ calling ของขวัญเนี่ย อาจจะมองว่าจะเป็นโอกาสชิ้นใหญ่นะคะ มากกว่า เช่นอาจจะได้งานที่ดี อาจจะได้แบบเจอคนที่ดีอะไรเงี้ย เจอความรักที่ดีไปเลย แล้วทุกอย่างมันเปิดไปหมดอะไรเงี้ย จะไม่ค่อยเน้นเรื่องเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเท่าไหร่นะ แต่อาจจะเป็นสำหรับบางคนไง อาจจะมีนะคะ ไพ่ขึ้น Divine Order ก็เหมือนกับทุกอย่างมันมี จังหวะมี step เหมือนกับโชคชะตา universe เนี่ยเขาจัดวาง step ไว้ให้คุณแล้วว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณต้องเรียนรู้นะ ช่วงนี้จะต้องเป็นช่วงที่คุณอดทนนะ แล้วช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาและรอคอยมานาน เหมือนจะฝึกความอดทน ฝึก การปล่อยวางไม่คาดหวังนะคะ ในสิ่งที่คุณต้องการอะไรเงี้ย เหมือนจะสอนให้คุณเป็นเด็กดีและใจเย็น แล้วก็ทำตาม ทำตามใจตัวเอง และสิ่งสำคัญก็คือต้องกล้าที่จะเชื่อ แล้วก็เชื่อ แล้วก็เป็นเด็กดี แล้วถึงเวลาคุณจะได้เจอกับสิ่งดีๆ อะไรอย่างนี้ด้วยนะ มันเหมือนกับแต่หลักๆเนี่ยจะเน้นถึงความอดทนนะคะ ความอดทน ความแบบอะไรอย่างเงี้ย คุณได้คำว่า living นะคะ เนี่ย คุณกำลังจะก้าวออกจากสิ่งไม่ดีนะคะ คุณกำลังจะเดินออกจากสิ่งที่มันไม่ดี ที่มันไม่โอเค แล้วคุณกำลังจะไปเจอสิ่งที่มันดี ที่มันโอเคกว่าเยอะเลยนะ เหมือนกับคุณเคยผิดหวัง ไม่สมหวังอะไรเงี้ย คุณกำลังจะไปเจอกับสิ่งที่มันจะทำให้คุณสมหวังนะคะ มีความสุขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรัก เป็นการงาน เป็นการ ย้ายที่อยู่อาศัยได้หมดเลย แต่อันที่เราไพ่ไซเคิลออกมาเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ใหญ่มากๆนะคะ แล้วตอนนี้ถ้าคุณได้ยินเสียงรถเหมือนรถติ๊ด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  มันเหมือนรถขนของย้ายบ้านอะไรอย่างนี้เลยนะ คือคุณอาจจะได้ย้ายบ้านย้ายที่อยู่อาศัยด้วยก็ได้นะ ไปเจอสิ่งที่ดีกว่า ไปเจอแบบ อะไรที่มันดีกว่าโอเคกว่านะคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะ คือบอกไว้เลยถ้าใครที่ยังไม่ได้มีแผน ไม่ได้มีการวางแผนอะไรเนี่ย มันอาจจะเป็นอะไรกระทันหันได้ เพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณพร้อมแล้วเนี่ย เดี๋ยวโชคชะตาท่านจะเปิดทางให้กับคุณ ท่านจะ โชคชะตาจะเปิดทางให้คุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะนำทางคุณอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วคุณก็จะรู้เองว่าจะต้องทำไง แต่อย่างที่บอกก็ต้องเชื่อเซนนะ เดี๋ยวมันจะมีการ calling คุณมาเหมือนกับจะมีการติดต่อมาหาคุณ แล้วคุณจะรู้เองนะคะ การติดต่อพูดถึงเนี่ย ทำให้นึกถึงอาจจะอยู่ๆแบบ คุณรองานนี้แล้วมันไม่เคยได้ อยู่ๆเขาอาจจะทักมาติดต่อคุณเหมือนกับตอนนี้ว่างแล้วเงี้ยไปทำได้ไหม อะไรเงี้ยก็ได้ แล้วชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนไปเลยนะคะ มันเหมือนกับมีเรื่องงาน เรื่องการใช้ชีวิต แล้วก็เรื่องแบบ เรื่องงาน เรื่องการใช้ชีวิต แล้วก็เรื่องความรักด้วยนะ มีความรักด้วยนะ แต่ความรักอาจจะยังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะคะ แต่ไงก็ตามคุณจะได้รับของขวัญบางอย่างจากโชคชะตาจาก universe ที่จะช่วยคุณ ให้ชีวิตคุณมีความสุขแล้วก็อยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ คือคุณได้คำว่า universe เนี่ยมีแผนไว้ให้กับคุณค่ะ ก็คือจักรวาลเตรียมวางแผนไว้ให้กับคุณ เตรียมเซอร์ไพรส์ให้กับคุณนะคะ แต่คุณอาจจะไม่รู้ว่าคือเรื่องอะไรนะคะ โอ้ พอพูดถึงว่าความรักอาจจะไม่ค่อยเด่นเนี่ย คุณได้ไพ่คำว่าความรักจะตามหาคุณเองนะคะ ความรักจะตามหาคุณเจอ คุณไม่ต้องห่วงเลย คุณไม่ต้องตามความรัก แต่ความรักจะตามหาคุณนะคะ ช่วงนี้ก็คือให้พักผ่อนให้รีแลกซ์นะคะ เพราะว่าคุณควรจะได้รับโมเมนต์นี้ คุณควรที่จะให้ตัวเองพักผ่อนบ้าง รีแลกซ์บ้างนะคะ แล้วคุณก็ได้คำว่า guidance are coming นะคะ ก็เหมือนกับ calling เลยนะ เดี๋ยวการนำทางจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้ามาหาคุณนะคะ คุณไม่ต้องห่วง แล้วก็เหมือนกับประมาณว่า ให้คุณเนี่ยรอจังหวะอีกนิดหนึ่งนะคะ ถึงว่ามันจะจบแล้ว สิ่งไม่ดีจะออกจากชีวิตคุณไปแล้ว แต่มันเป็นช่วงที่คุณต้องรีแลกซ์ ต้องนิ่ง ต้องรออีกนิดหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวสิ่งดีๆก็จะเข้ามาแทนที่นะ The unexpected นะคะ coming เป็นอะไรที่คุณจะคิดไม่ถึง นึกไม่ถึงเลยนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้หรือของขวัญครั้งนี้ อะไรที่มันอยู่ในกล่องนี้มันเป็นอะไรที่คุณคิดไม่ถึงนะคะ อาจจะเป็นของที่ดีกว่าที่คุณต้องการนะคะ บางคนอาจจะขอแค่งานนี้ แต่คุณอาจจะได้งานที่มันดีกว่านี้เลยด้วยซ้ำก็ได้นะคะ แต่จะเป็นอะไรที่คุณคิดไม่ถึง หรือสิ่งที่คุณเชื่อนะคะ ในเรื่องความรักว่าเป็นคนคนนี้หรือเปล่าเนี่ย มันก็อาจจะมาแบบไม่ทันตั้งตัว มาแบบ แต่อย่างที่บอกว่าคุณจะต้องเชื่อเซนส์ เพราะว่าเซนส์คุณจะต้องนำทางให้คุณเนี่ย ไปสถานที่ไหนไปอยู่จุดไหนไปอะไรก่อนเหมือนกัน แล้วคุณถึงจะได้ในสิ่งนั้นนะคะ เหมือนกับเรียกให้คุณไปรับของขวัญน่ะ คือของขวัญจะไม่ได้ถูกส่งมาที่บ้านคุณ แต่คุณจะมีเหตุการณ์ให้แบบพอถึงคิวของคุณตาของคุณเนี่ยเขาก็จะโทรมาเรียกออกมารับได้แล้วนะมารับที่นี่ที่นั่นนะอะไรเงี้ยพอคุณไปคุณถึงได้นะคะ ก็ต้องเชื่อเซนส์คุณด้วยนะ แล้วก็ทุกอย่างมันมีเวลา timing ของมันไม่ต้องห่วงค่ะ ไม่ใช่ว่าเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยากจะบอกคุณนะ ไม่ใช่ว่าเขาลืมคุณนะ แต่แค่มันยังไม่ใช่เวลาที่คุณจะต้องได้ เพราะตอนนั้นถ้าคุณได้มาเนี่ย คุณอาจจะไม่พร้อมกับการที่ดูแล take care มัน เหมือนสมมติถ้าคุณเจอความรักคุณอาจจะรู้สึกว่าฉันยังไม่พร้อมกับความรักเลย เพราะฉะนั้นมันจะเป็นอะไรที่มันไม่ได้อะมันจะต้องเหมือนถ้าคุณได้ คุณจะต้องมีความสุข คุณจะต้องพร้อมแล้วจริงๆ ตอนนั้นคุณอาจจะคิดว่าคุณพร้อม แต่จริงๆแล้วคุณยังไม่พร้อมนะคะ แต่จบด้วยไพ่ living เนี่ยทำให้อ่านเห็นเหมือนกับมันกำลังเหมือนกับชีวิตของคุณกำลังจะออกจากด้านไม่ดี จากเรื่องราวไม่ดี แล้วกำลังจะไปสู่หรือไปเจอสิ่งดีๆนั่นเองนะคะ ถือว่าออกมาดีมาก ก็ประมาณนี้นะ เป็นการอ่าน general โดยรวมนะคะ เป็นการดูดวง โดยรวมนั่นเองนะคะ ก็มาดูส่วนตัวได้นะคะ เพื่อความชัดเจนความชัวร์และเป็นดวงของคุณแบบโดยตรงนะคะ แบบแม่นยำไปเลยก็ ดูได้ที่ v.star999 จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า และเป็นดวงของคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่านะคะ ถามได้ทุกเรื่องเลยบางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยกับใคร มาปรึกษามาดูกับที่นี่ได้ เพราะว่าเข้าใจจะได้ช่วยแก้ไขหาทางออก แล้วก็ดึงดูดสิ่งดีๆมาให้กับคุณนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่ 3 เลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่ 3 นะคะ เจ้าม้าลาย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Special Message ของคุณนะคะ จะมีอะไรออกมา ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ คุณได้ไพ่คำว่า believe นะคะ ความเชื่อของคุณยังไม่ได้ คือไพ่บอกว่าคุณต้องกล้า มีการตัดสินใจนะคะ เหมือนกับต้องกล้ามั่นใจในตัวเอง กล้าที่จะเลือกเชื่อความรู้สึกตัวเอง กล้าที่จะตัดสินใจของ กล้าที่จะตัดสินใจเพื่อตัวเราด้วยตัวเราในรูปแบบของเราด้วยนะ แล้วก็อย่าลังเล อย่าสองจิต อย่าสองใจ ก็คืออย่าสับสนอะไรมาก อย่าสับสน อย่าคิดมาก อย่าอะไรเยอะนะคะ ก็คือให้ความรู้สึกเราบอกยังไง ความคิดเราบอกยังไง ไอเดียเราคืออะไร ก็ให้เลือกเส้นทางเดินนั้น ให้ตัดสินใจที่จะทำตามใจตัวเองนะคะ แล้วก็เชื่อว่าเมื่อไหร่ที่เราทำในสิ่งที่เราชอบ ที่เราเชื่อเนี่ย ที่เรารักเนี่ย มันจะต้องออกมาดีสิ อย่าไปกังวล อย่าไปกลัว เพราะบางทีเราเลือกที่จะเดินเส้นทางของเราเนี่ย คนมักจะแบบ ทับถมเราหรือไม่ได้ให้กำลังใจเรานะคะ พูดให้เรารู้สึกเสียเซลล์ ไม่มั่นใจนะคะ อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องไปสนใจ ให้คุณเชื่อความรู้สึกของคุณว่าถ้าฉันเลือกมันต้องดี มันต้องตอบโจทย์กับฉัน เหมือนเชื่อตัวเองให้มากกว่านี้ ความเชื่อคุณต้องเชื่อตัวเองด้วย แล้วก็เชื่อในปาฏิหาริย์ เชื่อในสิ่งดีๆ เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เชื่อในโชคชะตา เชื่อในจักรวาลว่าทุกอย่างจะต้องดี ทุกอย่างมันจะต้องโอเคนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีเป้าหมายอะไรเนี่ยถ้าคุณเชื่อว่าคุณจะมีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเอง ที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยไปถึง เส้นทางนั้น เส้นชัยนั้น เป้าหมายนั้นนะคะ ให้คุณเชื่อว่าคุณทำมันได้ ให้คุณเชื่อว่าคุณจะต้องมีโอกาส หรือมีช่องทางให้คุณได้ไปถึงเนี่ย เดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ แต่คุณต้องกล้าที่จะตัดสินใจด้วย บางคนเนี่ยอาจจะถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจเรื่องงาน เรื่องอะไรหรือเปล่า อาจจะมีบางอย่างนะคะ เข้ามาให้คุณตัดสินใจแล้ว แต่คุณก็ยังไม่กล้าตัดสินใจ ไม่กล้าเลือก แต่ไพ่ก็บอกว่าสิ่งที่คุณควรจะตัดสินใจหรือเลือกที่จะเดินเนี่ย ควรจะเป็นเรื่องที่ควรจะมาจากคุณโดยตรงอะ มาจากความต้องการของคุณโดยตรง อันเนี้ย จะดีที่สุดนะคะ บางทีเราไม่ต้องคิดถึงผิดและถูกหรอก เราคิดถึงว่า เอ้ย ถ้าเราจะใช้ชีวิตในรูปแบบไหน หรือจะต้องทำอะไรสักอย่างอะ เราควรที่จะเลือกในรูปแบบที่เราต้องการที่มันเติมเต็มเราอะค่ะ จะดีที่สุด แต่ว่าใครที่แบบทำงานเหนื่อยๆแล้วยังไม่เห็นความสำเร็จ ยังไม่เจอกับความสำเร็จเนี่ย ไพ่บอกว่าอย่าเพิ่งท้อนะ ให้คุณอดทน ให้คุณลองสร้าง mindset ใหม่ สร้างความเชื่อใหม่ แล้วก็ relax อย่าไปซีเรียสกับมันเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีโอกาสให้คุณได้ไปถึงเป้าหมายที่คุณต้องการแน่นอนค่ะ ไพ่ออกมา positive นะคะ faith แล้วก็ optimist นะคะ คือมองแง่ดี คิดบวก แล้วก็ต้องศรัทธาในความเชื่อของคุณด้วย ศรัทธาในความสามารถตัวเอง เชื่อว่าคุณมีพรสวรรค์ เชื่อว่าคุณทำได้ดีนะคะ แล้วเชื่อว่าเมื่อไหร่ที่คุณเริ่มที่จะแบบคิดดี มองแง่ดีให้กับตัวคุณเองเนี่ย เราเชื่อด้วยอีกทีว่าจักรวาลโชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะ support คุณจะช่วยคุณนะ คำว่าเชื่อนี่เยอะมากนะคะ แล้วก็ trusting heaven คุณได้ทั้งคำว่า believe faith แล้วก็ trust นะคะ มาครบทุกองค์คำเลย <laughs> finance นะคะ ก็คือการเงิน ใครที่มีปัญหาการเงินการงาน เพราะตอนแรกแอนเห็นมันจะเป็นเรื่องเป้าหมายในการงานนะคะ มีปัญหาการเงินการงานนะคะ ไม่ต้องห่วง ให้เชื่อว่าทุกอย่างจะดี แต่มันมีไพ่การตัดสินใจบางครั้งถ้าคุณรู้สึกว่าฉันอยู่ที่นี่มานานแล้วฉันไม่อยากอยู่แล้ว เพราะมันไม่ดีเลยเงี้ย คุณต้องเชื่อเซนส์ตัวเองนะ คุณต้องเชื่อความคิดคุณเองนะ แสดงว่ามันถึงเวลาที่คุณต้องออกแล้วหรือเปล่า คุณต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่างแล้วหรือเปล่า อาจจะตัดสินใจไปคุยก่อนนะคะ ถ้าคุยไม่ work คุณก็ต้องตัดสินใจหาที่ใหม่นะคะ อะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะพาตัวเองอะไปสู่เป้าหมายที่คุณวางไว้อะ ไปสู่ความฝันที่คุณต้องการอะไรอย่างเงี้ย คุณต้องเริ่มตัดสินใจแล้วนะ บางอย่างเหมือนคุณจะนอนนิ่งนอนเฉยไม่ได้ เพราะว่ามีความรู้สึกว่า ถ้ามันเกิดขึ้นหลายครั้งแล้วเราไม่ work เนี่ย คุณก็อาจจะต้องลุกมาตัดสินใจ เพื่อที่จะทำบางอย่างที่มันแปลกไปจากเดิมนะคะ แต่การกระทำของคุณเนี่ยก็ขอให้เลือกในสิ่งที่คุณเชื่อคุณคิดถึงคุณจะไม่ชัวร์ก็ตามว่า เอ๊ะ ผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไง คุณไม่ต้องสน คุณรู้แค่ว่า ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณต้องทำแบบเนี้ย คุณทำแบบนี้ไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวหนทาง step ต่อไปเนี่ย next step ของมันน่ะก็จะออกมาให้เองนะคะ แต่ว่ามีถ้าใครกังวลเรื่องการเงินจะประคับประคองได้ไหม จะช็อตไหมอะไรเงี้ย ไม่มีปัญหา เดี๋ยวมันจะ มีหนทางช่องทาง ทำให้ตรงนี้ดีขึ้นมานะคะ ทำให้ตรงนี้ดีขึ้น ทำให้ตรงนี้โอเคขึ้นได้เหมือนกัน คุณไม่ต้องห่วง ไม่ต้องคิดมากเลยนะคะ ก็ถือว่าการเงินของคุณเนี่ย เดี๋ยวมันจะ ยังตอนนี้การเงินของคุณคิดว่ามันโอเคอยู่นะคะ มันยังไปได้อยู่ แต่สำหรับบางคนเนี่ย ถ้าคุณตัดสินใจแล้วก็ move on เนี่ย คุณอาจจะไปเจอสถานที่ใหม่งานใหม่ที่ให้การเงินเยอะกว่านี้นะ มันให้ความมั่นคงในด้านการงานนะคะ มากกว่านี้ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่มีปัญหาการเงินไม่ต้องซีเรียส เดี๋ยวมันจะดีขึ้น ให้คุณเชื่อ ให้คุณแบบศรัทธาในเรื่องดีๆอ่ะ เหมือนกับไพ่ออกมา energy คิดบวก มองในแง่ดีนะคะ แล้วก็ตัดสินใจทำเท่าที่คุณทำได้นะคะ ถ้าอะไรที่มันไม่ work ไม่ตอบโจทย์แล้วก็อาจจะต้องหาสิ่งใหม่อะไรอย่างเงี้ย หาที่ใหม่ หาสิ่งใหม่นะคะ ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นเอง คุณได้คำว่าคุณจะชนะนะคะ คุณจะชนะกับสถานการณ์ เหมือน win-win outcome เนี่ย คือไม่ว่าสิ่งที่ถ้าคุณเชื่อคุณคิดบวกคุณมองในแง่ดีอ่ะ สุดท้ายคุณจะเหมือนไปถึงเส้นชัยนะ outcome ผลลัพธ์ของคุณเนี่ย มันจะออกมาชัด มันจะออกมาดีแน่นอน ไม่ต้องห่วง คุณจะชนะ ถ้าใครที่มีปัญหาขึ้นโรงขึ้นศาลหรือว่าเอกสารเนี่ย คุณก็จะผ่านไปได้นะคะ แล้วก็อีกไม่นานเนี่ย สิ่งที่คุณต้องการอ่ะ มันจะเป็นจริง มันจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นลองจินตนาการ แล้วก็คุณอาจจะจินตนาการไปแล้วนะคะ คุณอาจจะคิดไว้หมดแล้ว แต่คุณยังมองไม่เห็นเป้าหมาย หรือว่าเรียกว่าโอกาสยังมาไม่ถึง ตอนนี้สิ่งที่คุณทำได้ แอนคิดว่ากองเนี่ย น่าจะต้องแบบเชื่อ แล้วก็ใจเย็นอดทนเชื่อนะคะ มองในด้านดี มองว่ายังมีโอกาส อย่าเพิ่งหมดหวังอ่ะ อย่าเพิ่งคิดลบอ่ะ อะไรประมาณเนี้ย นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีโอกาสเข้ามา แล้วคุณได้คำว่า travel next year นะคะ บางคนก็อาจจะรอการเดินทางหรือรอโอกาสเนี่ยมันอาจจะเข้ามาปีหน้าหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้นะ แต่ถ้ายังไงก็ตามถ้าเป็นเรื่องการเดินทางเนี่ยไพ่บอกว่าปีหน้าคุณอาจจะได้เดินทาง ปีนี้อาจจะยังไม่ได้เดินทางก็อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งหมดหวังนะคะ ให้คุณแบบมองในแง่ดีนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณมองในแง่ดีเนี่ย คุณเห็นปะปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคุณ ปาฏิหาริย์เนี่ยมีจริงนะ เขาบอกว่าปาฏิหาริย์มีจริง แต่คุณยังขาดความเชื่อ คุณยังขาดความมั่นใจในตัวเอง คุณยังขาดการที่คุณยังไม่เชื่อตัวเอง หรือคุณจะอยู่ในความเป็นจริงมากเกินไป คุณอาจจะมองในเหตุและผลมากเกินไป บางครั้งเนี่ย คุณอาจจะต้องมองแบบในลักษณะที่แบบว่า เป็นแนวจินตนาการ หรือที่เราเรียกว่ามโนอะ ที่ไม่ได้อยู่ในความเป็นจริงนะคะ มันจะช่วยได้นะคะ มันเหมือนเมื่อไหร่ที่คุณมีความเชื่อ มากพอเนี่ย อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ แล้วก็ต้องรอจังหวะเวลานิดนึง แต่ตอนนี้คือไม่อยากให้คุณ ทำอะไรมากอะ อยากให้คุณอยู่นิ่งๆ แล้วก็เชื่อนะคะ ใครที่รองานก็จะได้งานนะ เนี่ย งานกำลังเข้ามาในทิศทางคุณ การเงินกำลังจะเข้ามาในทิศทางคุณ ตอนนี้อยากจะเหมือนข้อความของคุณเนี่ยจะเป็นลักษณะว่า รีแลกซ์ อยู่นิ่งๆ เดี๋ยวการเงินการงานหรือการเดินทางที่คุณรอเนี่ย แต่ว่าการเดินทางอาจจะช้าหน่อยนะ จะเข้ามาในทิศทางคุณนะคะ ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ ให้เชื่อ ให้ศรัทธา ให้คิดบวก ให้มองในแง่ดีนะคะ อย่าเพิ่งหมดหวัง อย่าเพิ่งท้อแท้ อย่าเพิ่งเศร้าเสียใจนะคะ เก็บพลังของเราไว้นะคะ ก่อน <laughs> นะคะ แล้วก็ให้แรงบันดาลใจตัวเอง หาความสุขให้ตัวเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวทุกอย่างมันจะเข้ามา เดี๋ยวทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติเอง แต่ต้องให้จังหวะเวลา กับโชคชะตาจัดการเคลียร์ปัญหาให้คุณก่อนนะคะ แต่ว่าบอกเลยนะสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยมันจะเกิดขึ้น แต่ก็อย่างที่บอกคุณต้องช่วยแบบ ช่วยคิดดี ช่วยมองด้านดี มองในแง่บวกด้วยนะคะ ก็จะดีมากๆเลยนะสำหรับใครที่เลือกกองที่3ประมาณนี้นะ อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งหมดหวัง เพราะว่าปาฏิหาริย์กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ สิ่งที่คุณต้องการกำลังจะมีโอกาสเข้ามา แต่ถ้าคุณหมดหวังหรือท้อแท้หรือ หันหลังให้ตอนนี้ถามว่ามันจะมาถึงไหมมันมาไม่ถึงเพราะคุณเป็นคนที่ดึงดูดมันมานะคะ มันจะกดแรงเหมือนจะใช้กฎแรงดึงดูดนิดนึงนะเหมือนคุณดึงดูดมันมาแล้วถ้าคุณไม่รอรับแล้วพอมันมาก็คือจบเลยนะคะ คุณไม่เห็นเอง คุณไม่ได้เองแล้วคุณก็จะยิ่งรู้สึกแย่เข้าไปเอง ให้อยู่นิ่งๆอดทนรอนะคะ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะโอเคนะคะ ทุกอย่างจะกลับมาโอเคจะดีกว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะ ประมาณนี้นะก็เป็นการอ่าน general โดยรวมแนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v.star999 นะคะ จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า และเป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่าทำได้ทุกเรื่องเลย บางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยกับใครก็มาปรึกษามาดูกันที่นี้ได้ เพราะว่าเข้าใจจะได้ช่วยแก้ไขหาทางออก แล้วก็ดึงดูดสิ่งดีๆให้กับคุณ นั่นเองนะคะ ก็ประมาณนี้นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ